ร้านเจริญลิ้นที่พัทยา น้ำตกหมูของป๊าป๊าแบบไม่เผ็ด เผ็ดน้อย อืม อืม กลมกล่อม ถ้าเผ็ดกว่านี้จะอร่อย อืม ใช้ได้ใช้ได้ เมนูที่อยากมาร้านนี้เลย <laughs> มงคุดคัด สตรอเบอรี่ แล้วก็ข้าวโพด ตำกะปิปลาร้า อื้อหือ ได้ยินชื่อก็น้ำลายสอแล้วปะ มงคุดคัด อือหือ ปุ้ง มงคุดคัดกรอบมาก อร่อย อือหือ กะปินัวมาก อร่อย สตรอเบอรี่ อือหือ สดชื่น ส่วนลูกสาว ไปผูกมิตรอยู่ค่ะ คุยหลั่นล้า โหดี อร่อย radish อือหือ โอ้โห ทำถึง ข้าวโพดค่ะ อืม อร่อย ทางร้านให้มาชิมฟรี กากหมูทอด ของโปรดฉันจ้า โอ้ย อร่อยมาก ตำเส้นเล็กคอหมูทอด โอ้โห ชิมคอหมูทอดก่อนเลย หูมันกรอบ เนื้อฉ่ำ อืม มีไหลบัวด้วย เส้นเล็ก เส้นเล็ก อืม ไปจ้ะ อือหือ อร่อยมาก ที่ต้องสด แหนมย่าง อุ๊ยร้อน อ่ะ ใส่พริกไปหนึ่งเม็ดตุมๆ ใส่พริก เออ อย่างนี้ อืม ไม่เปรี้ยว อร่อย อืม อร่อย ลูกคุยกับคนไปทั่วเลยค่ะ